ทางฝ่ายทีมกฎหมายของเจนนี่ก็บอกแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องมีการฟ้องกลับฝ่ายน้องเก้าก็เก้าก็ต้องพร้อมรับฝ่ายทนายเจมส์ก็พร้อมนะครับแล้วก็สื่อมวลชนใครที่ด่าเขาก็ ยี่สิบสามสิบคดีเขาตั้งทีมทนายสู้แล้วคดีนี้ก็คงยาวต้องมีคนติดคุกแน่นอนครับไม่ว่าจะติดคุกเรื่องคดีลิขสิทธิ์ติดคุกเรื่องฟ้องเท็จหมิ่นประมาทอะไรบานครับเรียกค่าเสียหายทบานผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่างานนี้ใครจะต้องติดคุกติดตารางแหล่งข่าวจากทางเจนนี่นะครับที่ปรึกษาเนี่ยก็คือว่านะครับเขาก็พร้อมที่จะสู้กับทนายเจมส์แล้วก็น้องเก้าที่ไปฟ้องที่ศาลทรัพย์สินแล้วก็ศาลสั่งให้แก้ฟ้องอ่ะลุกลี้ลุกลนไปหน่อยนะครับทนายเจมส์ไม่ต้องรีบร้อนหรอกครับคดีผู้เยาว์ต้องใช้พ่อแม่มารีบร้อนฟ้องไปไหนนะฟ้องไปฟ้องมาไม่สมบูรณ์ศาลสั่งให้แก้โดยทั่วไปศาลจะไม่ค่อยสั่งให้แก้นะครับยกเว้นว่าร่างฟ้องไม่ดีศาลก็เลยสั่งให้แก้แล้วก็ไปยืนแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องน้องเจนนี่ที่หน้าศาลทรัพย์สินผมได้มีโอกาสคุยกับที่ปรึกษากฎหมายของทางเจนนี่นะครับวันนี้ก็ได้ข่าวมาว่านะเขาก็พร้อมสู้เต็มที่เพราะว่าตัวของน้องเก้าเนี่ยทางแหล่งข่าวก็บอกว่าไม่ได้เป็นหุ้นส่วนส่วนจะเป็นจริงไม่จริงก็ไปสู้ที่ศาลแล้วก็ไอ้มาตราห้าสิบสองอะไรกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยวันนี้ผมก็ได้คุยกับทางแหล่งข่าวของเจนนี่เนี่ยก็คือว่ามันก็ไม่น่าจะเข้าเพราะหนึ่งก็เป็นเรื่องการแสดงคลิปวิดีโออะไรต่างๆใน YouTube เนี่ยมันก็ได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้วสมัครใจอันที่สองเขาก็ไม่ได้ค้างชำระค่าตอบแทนอะไรต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรความผิดอะไรตามมาตราห้าสิบสองกฎหมายลิขสิทธิ์ที่จะมีโทษจำคุกตามตารางอะไรแค่จะเอาค่าตอบแทนเนี่ยถึงจะต้องเอาเด็กเข้าคุกเข้าตารางเลยแล้วครับทนายเจมส์แหมดูหน้าตาหล่อนะมีหนงมีหนวดนะไม่น่าที่จะถึงขนาดต้องฟ้องอาญาจะเอาเจนดงเจนนี่ติดคุกติดตารางเลยมันจะเยอะไปไหมเนี่ยนะส่วนตัวนะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ